หวานมากเลยค่ะ
โอ้โหว้าวสุดยอด
เอาเนี่ยห่อนี่
กินเลยป่ะ
ห่อเมียงเออ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากลองกินก็ไปหาที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ ถ้าใครเห็นต้น
ยังกินได้เลยป่ะเนี่ย
ที่มันเป็น
อืมเพราะก็ตอนนี้ห่อก็ลงไป
ที่มันเป็น สวัสดีค่ะวันนี้จะจะไปแย่ไข่มดแดงนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายยัง
จะถ่ายยังจะถ่ายยัง
ขายแล้ว
ไม่ถ่ายข้างหลังพ่อเลยเนี่ยพ่อจะกำลัง
อ่าถ่ายเลยก็เดินตามพ่อ
แม่ไม่ใช่
นี่จะไปแย่ไข่มด
อ่าพร้อมหรือยัง
อ่ากด กดถ่ายมาได้จะไปแล้ว
จะไปแย่ไข่มดแดงนะคะ
อ่าพร้อมนะอ่าเริ่มคุยก็มันมีรัง
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแย่ไข่มดแดงนะคะ ไปเล
นี่ค่ะต้นนี้เลยค่ะ
ย ต้นนี้เลยค่ะนี่นี่
อ่ะดูกล้องกล้องก็ทำให้มันตรงๆหน่อยสิคะอ่านี่ต้นมะม่วง
เห็นไหมเห็นไหมนั่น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 น่ะ มาเดี๋ยวไปดูเชฟกระทะเหล็กแย่กัน
ที่ท้องนาของเราเอง
นี่ค่ะเห็นบรรยากาศทุ่งนาไหม
ที่รู้ อ่ะถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศหน่อย
เห็นบรรยากาศบรรยากาศราบรื่นมาก ให้
เชฟดา
เชฟ เชฟกำลังแย่ค่ะเห็นไหม
เชฟกำลังจะแย่
มีมีมี
นี่นะคะแล้วก็แบบบรรยากาศราบรื่นยังมีเสียงเพลงด้วย เนาะเนาะเนาะ
มีไหมมีดูอู้
นี่ว้าวว้าวมีด้วย
อู้เยอะได้ด้วยด้วย
เต็มเลยค่ะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะพ่อ
หมดแล้ว
โอ้
พ่ออย่าร้อง
นี่นี่ดิ ดูนี่ดูดู มีไหม เอ
ว้าวว้าว
อ
แค่นี้เอง
ฝีมือเชฟดาก็พอได้อยู่นะ
มาค่ะไปต่อกัน
มีมาแล้วโอ้ยมุดมุดกัด อันนี้ไม่น่าจะมี โอ้โหไม่มีตัวนี้
โอ้หมดกัดหมดกัดค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวหาใหม่
สวัสดีค่ะเราจะมาถ่าย
มามามา
แกไข่มดแดงนะคะตอนนี้กลัวมดแดงมาก
ไปเดินมาหาพ่อดิ
ดู ดู
เอาดูดูเดี๋ยวจิ้มเอา
ดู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 ตรงนี้มีมดตรงนี้มีมด
อ่าโอเค
นี่เห็นไหมเห็นโอ้โหโหโหเอามันทั้งใบไม้เลยเหรอ เอ้ยมันกัดค่ะมันกัดมันกัด กัดค่ะมันกัด มาไปที่ทุ่งนากัน
ในทุ่งนาเหรอ
ไปกันเลย
ปิดก่อนปิดก่อนอย่าเพิ่งวิ่ง
นี่คือ นี่คือหญ้าของเรานะคะเต็มที่เลยค่ะ บ๊ายบาย
อ่าโอเคค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้เชฟดาวกำลังวันนี้รายงานนะคะกำลังจะไปแย่ไข่มดแดงกัน
ดูดูให้เห็นเชฟดาหน่อยสิลูกค่ะ
เชฟดาวกำลังเดินไปอยู่นะคะ เดินอย่างมั่นคงมากเลย
อยู่ทงหน้าโคก
แมนแล้ว
หน้าโคกของอีหลาเชฟดาอ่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 า
เชฟดาเมื่อกี้เชฟดากองตูดใช่ไหมคะทุกคน
เชฟดากำลังมองหาอยู่
โอ้
ว้าว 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 ว้าว
มาค่ะ
อ่ะยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่
แล้วเราจะลงไปกันค่ะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ
แล้วท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะ
เห็นสิคะนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถ่ายใกล้ๆหน่อยนะคะ
ได้เลยเลย
โอเค
บ่มีใครวะ
จะไม่อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวค่ะปลอดภัยอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปตัวบนตัวบน นี่รังมัน
นะ เอาเอาขอซูมดูรังมดแดงใกล้ๆหน่อยนะคะ
โอ้นี่นี่
โอเคโอเค
ว้าว มีอยู่ โอ้ เนี่ย พอได้กินพี่น้องโอ้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนเอาออกใส่ถ้วยแล้วพี่น้องเด้อ ไป ไปหมดกัดน้ำบัว โอ้ นี่ถ้าใครฝ่าตัวล่ะ โอ้ โอ้ย
แม่เจ๊งเจ๊งเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยโหน่ะ
มดนะ
นี่ครับผลงานมือนี้
ไหนขอดูหน่อยสิ
มามาดูด้วยกันนี่มาดูเนี่ย
อู้นี่กินเลยกินเลย
กินดูดิกินดูดิอ่าดูอันนี้กิน
ลองชิมดูก่อน
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
นะให้กินอีกกินอีกอ่าดูให้อ่าให้กล้องดูได้กล้ากินไหม
นี
อ่าดูดูจีจี้กินดูจีจี้กิน
่จะกินไข่เลย นี่นะคะเม็ดเลยเม็ดเม็ด
เออ นาน
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
ไหนพ่อกินดูดิ
เวลาเรากัดนะคะน้ำที่มันอยู่ในไข่นะคะก็จะถ้าเรากัดมันก็จะน้ำก็จะแตกออกมา
อืม
มันก็จะหวานมากเลยค่ะ
โอ้โหว้าวสุดยอด
เอาเนี่ยห่อนี่
กินเลยป่ะ
ห่อเมียงเออ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืม
ใครอยากลองกินก็ไปหาที่ต้นไม้ได้เลยนะคะถ้าใครเห็นต้นที่มันเป็น
นี่มันกินได้เลยป่ะเนี่ย
อืมเขาก็ตันนี่ห่อเขาพ่อแม่
ที่มันเป็นแบบนี้นะ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นห่อหุ้มกันใหญ่ๆนะคะ
นี่ไง พระกระตัน
นั่นแหละค่ะจะมีมดแดงอยู่ในนั้นแล้วก็มีไข่ด้วย
เบื้องพุ่นเบื้องเบื้องเบื้อง บน เสียนแน่
เมียง
นี่ โอ้
เขาก็จันหัวมากันมาจะไหล
สุดมาก
จะพอ
เนี่ย
เลย
จะแม่
โมจิ
ฮะ
เอาเนาะชิมดู
สุดมาก
ระวังมดอยู่ที่เท้านะคะ
สุดยอด
พอพอจะแม่เพิ่นผ้าห่อ ใส่น้ำบัวใส่ปลาแดก
โอเคหรือยัง
บ่นัวมันเหมือนกัน
อ่ะ ทำสุดท้าย
บ่นัวมันเหมือนกัน
ทำสุดท้าย
คุณถ่ายแสมแห้ง
ไม่นัว
ก็ดี ชม เรื่องที่ขาดหนวดน้อยหนึ่ง
คือเจ็บอยู่
ใส่ปลาอยู่ดิ
จะจวนน้ำกันเด้อ
ดู
คน
แค่นี้นะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้ว